เรามาถักดอกไม้ติดหมวกกันนะคะ เป็นดอกกุหลาบ ถักง่ายมากเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยการถักโซ่ ยี่สิบ โซ่นะคะ ได้ ยี่สิบ โซ่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาขึ้นต้นแถวที่หนึ่ง โดยการถักโซ่สาม สามโซ่ แล้วถักพอเศษหนึ่งส่วนสองคอ หรือที่เราใช้เรียกกันก็คือตัว T นะคะ ลงไปในช่องโซ่สุดท้ายหรือช่องโซ่ที่ ยี่สิบ ค่ะ แล้วทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ T ลงไปในช่องถัดไปค่ะ ถักโซ่หนึ่งอีก แล้วก็ทำทีในช่องถัดไปทำอย่างนี้ไปจนจบ มาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ถักพันหนึ่งครั้งควัก นี้เราก็จบแถวที่หนึ่ง ต่อไปก็ขึ้นแถวที่สอง ด้วยการถักโซ่สามนะคะ พลิกกลับ แล้วก็เริ่มถัก ถักพันหนึ่งครั้งควักเข้าไปใต้ช่องโซ่หนึ่งของแถวที่หนึ่งที่เราทำไว้ ถักพันหนึ่งครั้งควักหรือสัญลักษณ์ก็คือ F สามหลักด้วยกันนะคะ แต่ละช่องของใต้ช่องโซ่หนึ่งอันเนี้ยเราก็จะถัก F สามหลัก ช่องนี้สามหลัก ทุกช่องจะสามหลักเหมือนกันนะคะ ลงไปในช่องนี้ เราก็จะถักต่อไปจนจบแถวเลย แล้วก็มาช่องนี้ ก็สามหลัก จบแถวแล้วนะคะ เราจะมีแค่สองแถวเท่านั้นเอง เสร็จแล้วเราก็ตัดด้ายออก ตรงปลายแถวนี้เราทำโซ่คล้องไว้แล้วก็ดึงด้ายลอดออกมานะคะ แล้วเราก็จะร้อยด้ายชายด้ายนี้กับเข็ม แล้วก็ดึงเอ่อสานลงมาข้างล่างนะคะ ตรงบริเวณแถวที่หนึ่งหรือบริเวณโซ่ แล้วก็ม้วน ม้วน งานของเราให้เป็นวงกลมนะคะ วงรอบจับให้สวยงาม เสร็จแล้วเราก็เอาเข็มที่เราได้ร้อยไหมไว้นะคะ เย็บเข้าไปนะคะ ในช่องเอ่อใต้ด้านหลัง จับให้สวยงามนะคะ งานจะได้ไม่หลุด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ ได้สองเส้นข้างหลังเนี่ยนะคะ เราก็มัดเข้าด้วยกัน ให้แน่นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปติดกับหมวก หรือติดกับงานอะไรก็ได้ที่เราทำไว้ แล้วก็อยากจะติดดอกไม้นะคะ เราถักได้สามดอกแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง แล้วเราก็นำมาติดกับหมวกค่ะ เราจะเห็นว่า พอติดกับหมวกแล้วเนี่ยจะสวยขึ้นไปอีกมากเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะตกแต่งสีสันตามที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วทำง่าย อันนี้ก็จะเป็นสีครีมกับสีน้ำตาลนะคะ ก็สวยงามสง่างามนะคะ เวลาที่เราติดกับหมวกเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับชมวิดีโอชุดนี้นะคะ สำหรับหมวกสวยงามใบนี้ก็สามารถชมได้ที่ช่องของมิกิมิกิ ขอบคุณและพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ